สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอากระบี่กระบองเหรออ้วน
มาสอบ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรา
พาเพื่อนเอ้ยไม่ใช่สิไปซื้อข้าวกันค่ะ
เหนื่อย ก็คือแบบชั้น3เดี๋ยวเราจะลงไปซื้อข้าวที่โรงอาหาร แต่เราน่าจะถ่ายให้ไม่ได้เพราะว่าเราอาย
อายอีกแล้วกูลืมกระเป๋า
เอายืมกูก่อน
เออเออเออ
หลังจากที่แบบใช้งานเพื่อนลงมาเสร็จก็ยืมอีก
ไม่จริงไม่เคยใช้งานเพื่อน
ตัวนึงค่ะลาลาทุกคน อีดอกบอกแล้ว เข้ามาใหม่
ว้าว
ตอนนี้ก็คือได้ข้าวมา ท่านก็ได้ข้าว พี่ก็ได้ข้าว
ได้เข้าหมดแล้วนะคะ
อันนี้เนี่ย อะไรเนี่ย กินข้าวก่อนเพื่อนเหรอ นี่มาจากว่า ตอนนี้โอ๊ยดำอ่ะ ตอนนี้เราถึงห้องแล้ว แล้วคือแบบเรายังไม่ได้กินข้าวหรือใครไม่ได้กินอะไรเลย
ปวดอึ
อยากคายอ่ะไม่คุย ลืมบอกว่าทริปนี้ไม่มีเตยเพราะว่าเตยติดโควิดนะคะทุกคน ขาตั้งกล้องใหม่ ฮะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนหิว กูสู้มือกูไม่ได้หรอก
พัดง่ายๆนะคะลูกฝากไว้นะคะ
ท้ายแถวอีกแล้ว
เราไม่ได้เติบโตมาจากเรื่องง่ายๆ แต่เราแกร่งมาได้จากการเจอเรื่อง
ตอนนี้เป็นค่าสสวทแต่ว่าแล้วก็ ตอนนี้ก็คือเราช่วยดูเพื่อนอยู่แต่ว่าได้ช่วยไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ดีกว่า ไอ้การ์ด สวัสดีครับ
แก้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 เพื่อนทำอะไรอ่ะ อ้าว ต่อไปเราจะไปเรียนกระบี่กระบอกให้ อุ๊ย กระบี่กระบอก กระบี่กระบองให้ทุกคนดูกัน อ้อมหยิบมาให้หน่อย ซึ่งไม่รู้โรงเรียนอื่นมีไหมแต่โรงเรียนเรามี สวัสดีครับ
ชื่อโมบายค่ะชื่อโมบายค่ะ
อะไรอ่ะ อยู่นี่จ้า อุ้ยเบา อุ้ยเบาจ้า นี่นะคะ จะไปเรียนกระบี่กระบองกัน ไม่เอากระบี่กระบองเหรออ้วน
ว่าต่อ แทง
พอแล้ว
ไม่ยากนะ ไม่ยากนะสอนเดียวเลยครับ เดียวเดียวนะ เพื่อกันจำนะ
อาร์ตไปทำไมเนี่ย ตัดจบคุณลักษณะให้ผ่านอีกละ
เอาเป็นไร
เล็บยาว
อุ้ยอุ้ยดีนะกูตัดเล็บยาว
ตอนนี้9 โมงกว่าแล้วแล้วคือเราได้เลิกก่อนนะ
ครูปล่อยก่อนแล้วครูดราม่า
ก็เลย ไม่ได้ดราม่าแกพูดเฉยๆว่าแบบ
ตาเข้ากล้องเลยค่ะ
แล้วตรงนั้นมันแดดมาก เดี๋ยวเราว่า
เราว้าไปกันค่ะ
เออ ถูกต้อง หนึ่ง สอง
สาม
กระโดดไหม
กระโดดละหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เอ้า
ว่าเธอได้เพราะว่า
เออ ไม่เป็นไร
สนามวอลเลย์กันหมด แล้วเสียใจครับครูจะย้ายแล้ว
ครูจะย้ายไปมอไหน
ย้ายไปม.1
ม.1เหรอ
ใช่ เสียใจอ่ะ ระวังน้องม.1 ร้องไห้นะคะ นั่นจะมาแทนม.5
ฮะ อย่า ขอร้อง
5 กับ-4ก็เป็น-20
อ่ะ
เจ้าของช่องแล้วหนึ่ง
จริงๆควรทำแนวนอนในการหาใช่ไหมแต่ว่าก็เขียนแนวตั้งนั่นแหละ
ใช่
สภาพหลังเรียนคณิตศาสตร์เสร็จ ต่อไปเราจะไปเรียน คอมพิวเตอร์ ว้าว FC เต็มเลย ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยากจะ อุ้ยพูดคำหยาบก็ไม่ได้ อันนี้คืองานของเรานะคะ แล้วเมื่อกี้ท่านรองอยู่ตรงนั้น ตอนนี้นะคะ เราเซฟทุกอย่างเสร็จแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปในทำใน Dream
มึงแน่ใจนะมึงทำเสร็จทุกอย่างแล้ว
ก็ใช่ แต่ว่าเหลือ Dream ก็คือเรายังไม่ทำไม่ค่อยคล่องก็เลยไม่ให้เพื่อนสอน
นะคะ กูหาไม่เจออีดอก
ผมฟูจัง
อีเหี้ยจะ
นี่ครับเพื่อนเพื่อนรักเรา ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะเปิดวาร์ปให้ เปิดวาร์ป
อีดอกเปิดวาร์ปแล้วหนึ่ง
พอเหอะพอเหอะพอเหอะ
พอเถอะอีดอก
กินอะไรอ่ะอ้วน กินชามะนาวค่ะอ้วน น้ำเปล่าค่ะ อ้วนกินอะไร น้ำตาล มันอร่อยแท้
กิน กรอบ กรอบอะค่ะ
โอ้โห
เต็มไปด้วยคุณประโยชน์หลายอย่าง
ทำไม ทำไมกลุ่มนี้มันเถื่อนจัง
กรอบจ้า
ลั่นทั้งกลุ่ม
ดูนะครับ อันนี้เราเหมาขนมนะครับ ขนมเยอะมาก แดกให้ท้องแตกไปเลยเดตายบ่
เออ เด่น
เอาไว้ไม่แค่10 บาท
เออ มันพอละ10 บาท
เอาไม่พอเลย10 บาท
เออ เออ อ่า ตอนนี้ก็คือ นั่งเล่นเกมกันนะคะทุกคน ตรงนั้นก็คือเล่น ตรงนี้ก็เล่น ทุกคนตอนนี้คือเรากำลังจะเดินไปที่ราชภัฏนะคะ เพราะว่า เราจะไปรอรถแม่ด้วยเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราขอตัวเดินก่อน เพราะว่าตรงเนี้ย มันแดดแล้วคือรถมันก็เยอะแล้วคือมันน่าจะเสียงดังด้วยแหละแล้วคือเราถือกล่องนี่ แล้วคือ เดินมาจากนาลี มันเหนื่อยแต่ว่า ก็เดินเดี๋ยวเราข้ามสะพานเอ้ยข้ามถนนก่อนนะทุกคน